เขาอธิบายช่วงหน้าค่ะ
ปุ๋ยเขียว TPI ปรับปรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน มีสารช่วยจับแร่ธาตุต่างๆ และปล่อยให้เป็นธาตุอาหารของพืช เร่งการเจริญและการงอกของรากพืช ราคาถูกช่วยประหยัดและลดต้นทุน สอบถามเพิ่มเติมโทร call center 081 935 9681 085 660 8565
ราชสมภพคำรบการประสานใจ สองนบไท้ราชินีจักรีสมัย น้อมไตรรัตน์เทพเทวัญบันดาลชัย ประชาไทยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน การยาสูบแห่งประเทศไทย